เลโก้นินจาของน้องภูริกับน้องนาระนะคะ
ต่อให้เป็นเหมือนเดิมให้หน่อย
ล้าทำไอ้นั่นอีกแล้วใช่ไหม ทำเละอีกแล้วอะดิ นี่ เลโก้นินจาของน้องภูริกับน้องนาระนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องภูริกับน้องนาระหน่อยนะคะ ไหนนาระอยู่ไหนลูก นะ
นี่เอง
อยู่นี่เองทำไรอ่ะ
ต่อเลโก้อยู่
ทำเลโก้พังอีกแล้ว
ทำ ให้มันเป็นอย่างเนี้ย
นี่ไงของน้องนาระที่ทำอยู่มันเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่เลย
แล้วดูสภาพตอนนี้
ว้าว
เหลือแค่เนี้ย <laughs> ไหน
ว้าว
จากกอง
มันหาย
จากอุปกรณ์เพียบเลยเนี่ยอย่างนี้นะ
มันหายใช่
เดี๋ยว
ชิงชิง
นี่โอ๊ยเอาหล่น <laughs> เหลืออยู่แค่นิดนึง นะอุปกรณ์เขาหายหมดเลยนาระครับ นาระทำใช่ไหม
Oh no!
<laughs> เดี๋ยว สวัสดีค่ะ น้องภูริกับน้องนาระ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันหยุด
เราก็ไปที่
นะ ไปเที่ยวไหนอ่ะเล่นต่อเลโก้นี่เห็นไหมน้องภูริต่อเลโก้อยู่นี่ครับ
ไม่ใช่อยู่บ้านป๊าป๊าเนี่ย
นะอยู่บ้านป๊าป๊า
ฮาเล่อยู่ แต่ก็นู่นอยู่บ้านนั้นมีฮาเล่อยู่ด้วย
อ๋อ มีน้องหมาฮาเล่ใช่ไหมนี่ภูริทำอะไรนี่ต่อ
วิลลี่โมกะเลดากะลากา
นินจาใช่ไหมเลโก้นินจาใช่ไหมเนี่ย ว้าวนี่แต่ละตัวเป็นยังไงไหนขอดูหน่อยสิ
ช่างเก่ง
นี่โอ้โหเจ๋งอ่ะ ไหนดูซิอันนี้ ว้าว
อย่างนี้เนี่ย
ไหน อ๋อนินจาแล้วทำไมมีแค่นี้ ฮะนี่นินจาภูริเห็นไหม
ก็ เจนจาบุรีมีหลายอันอ่ะ
ดูแล้วโหภูริต่อเองปะเนี่ย ภูริครับว่าไงลูกต่อเองเปล่า อ๋อมีผู้ช่วยใช่ไหม
ดูดาวดิ
ใครช่วยป๊าป๊าช่วย
ชา ชิงชิ
ใครช่วยอ่ะ
ดูดาบดูดาบ
นิ่งนิ่ง นี่ดาบนาระ
ดูดาบ
นะ นาระทำไมมีแค่จิ๋วจิ๋วอ่ะหรอ
ชิงชิงเชีย
ว้าเลโก้นินจาดูสิ มีรวมภาพด้วย เยอะแยะเลย
ฉันจะชอบนั่น
นี่
นั่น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 
นอนนอนนอนนี่ชอบเลยช่วงนี้
นะ จ้า
เนี่ยน้องภูริกับน้องนาราชอบต่อเลโก้นินจาครับ
เมื่อกี้ทำลบอันนี้แล้วมันลบอันนั้น
สวยมากเลย
สองอันเลย
นี่เอ้าทำไมอ่ะ
ว้าว very cool
ดูสิว้า วดูดิ สวยจังเลยอ่ะ
พี่เรื่องการชา
อ้าวดูภูริเอาไปวางตรงนี้ มีซ่อนกลัวนารักทำหล่นใช่ไหมเนี่ยหรือกลัวมันประกอบไม่เหมือนเดิมเวลามันหล่นใช่ไหม
โมกาคาจิ
ว้าวดูสิดูสิ
นั่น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 
นั่นนั่นหนอน
อ๋อ
เฮ้ยเอาขาวมาดิลูก อ้าว ฮะโอลิเขาห่วงเลโก้เขานะเนี่ย ดูนะ อ่ะ ของน้องวางไว้หน่อยก็ยังจะเอาของน้องหล่นลงไปนะ ดูเด้ห่วง
โม กาดา
เขาชอบของเขาแล้วค่ะ นี่ <laughs> ซ่อนไว้ ไม่ให้น้องมาหยิบเดี๋ยวน้องหยิบของภูริเลยเหรอ ฮะเดี๋ยวหล่นแล้วมันประกอบยากอะลูก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับน้องภูริครับ ไม่ยอมพูดอะไรเลย เนี่ยดูเด้ อันนี้ของนาราใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับ <laughs> นี่ของภูริเขาอันนี้ครับ นี่ยังเจ๋งยังเจ๋งใช่ไหมครับภูริ ของล้าดูเด็ไม่เป็นตัวเลยอ่ะเด็ เด็หายหมดอุปกรณ์หายหมดอุปกรณ์เสริมหายหมด นี่จะหายไหมเนี่ย พวกนี้จะหายไหมเนี่ย ฮะ
ชาชาชา
ชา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  ชอบเหรอ ฮะ ชอบไหมครับ ใช่ชอบไปสิ
ชอบชอบชอบ ชอบ
งั้นเดี๋ยว
นี่ต่อเองอ่ะ
<laughs> ต่อได้เท่านี้ใช่ไหม งั้นน้องปุริ หลบซ่อนการเล่น นะ ซ่อนเล่นเหรอลูก <laughs> กลัวน้องมาแย่งกันดูดิวางก็ซ่อนอ่ะ <laughs> ว้า
จะเอาดาวกลับมาด้ว
วสวยจังเลย
ย เย้เย้เย้
นี่
ว้าว no.
น้องภูริกำลังนั่งต่อเลโก้นะคะ เลโก้นินจานี่ไง นี่ค่ะ มาต่อ ดูดิว่าน้องภูริจะต่อเลโก้ นินจา สำเร็จหรือเปล่า ดูขมักเขม้นหน้าตาเอาจริงเอาจังมาก ใช้ได้เลย ต่อได้ปะเนี่ย มีแบบแล้วนะ ต่อตามแบบนะนี้นะ ตั้งใจดีจังเลย ต่อจะสำเร็จไหมเนี่ยตัวเนี้ย น้องภูริครับ เนี่ย มีแบบให้อยู่ งงง สำเร็จไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
แยกแบ่งกันมั่ง
ตั้งนำนะ
น้องภูริกำลังต่อเลโก้
คนไป
น้องนาระมาช่วยต่อเล
ไม่ต้อง
เดี๋ยวนี่
โก้หรือเปล่าเนี่
ไม่มี
ไม่ต้องไม่ช่วย
ย
ไม่มีนินจาอีกไม่ใช่เหรอ
ไม่ช่วย ไม่ต้องช่วยภูริบอกไม่ต้องช่วย
ภูริ อันนี้เราต่อเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บใส่ตู้เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อใหม่มาต่ออีกเอาไหม เอาตัวอื่นไหม
ยังไง
นะ
ล่ะอย่าทำของลีพังนะ
ไม่ต้องมาเลย
ลีตั้งใจต่ออยู่อะ เนี่ย จับเฉยๆนะ
เดี๋ยวบ้านไม่พาไปของผมนะเดี๋ยวนี้ไปของผมกันไปป่ะ
ไป
ไปดูกันนะโอเคไหมไปดูใหม่ตัวใหม่นะ
เขาจะมาส่ง
เดี๋ยวเขามาส่งเขาต้องโทรมาบอกป๊าป๊าเขาไม่โทรมาบอกเลย
น้องภูริ
10 วันนะมาถึงส่งเนี่ย
ตั้งใจต่อเลโก้
มาจากญี่ปุ่นน่ะ
ไม่อยากให้น้องนารามาช่วย
มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
กลัวทำพังครับ
มันของดีมากเลยญี่ปุ่นเลยป้าเปิดดูไหมล่ะ ฮะ
กลั
ครับ
วพังใช่ไหมน้องภูริครับ
ว่า
เอาเลโก้
ไอ้เคน
ผสมกัน
ผสมกันอีกตัวกับอีกตัวหนึ่งมาผสมกัน
ตัวเคไง
ไหนมาอ้อไหนอ้อดูหน่อยสิ
แทนแล้ววะ
เดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ
ก็นี่ไงแล้วก็อธิบายแล้วก็
นี่
ต้น B
จริงๆมันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะ
1.1 ต้นเป็นแนว
แต่เขามาผสมกัน
center เสาลาย B อ่ะนั่นเสาไม่มีมาเท
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลยเอาละเทเอา
ครับมันก็แล้วก็ต้นที่สองคือต้นที่ต่อเพื่อจะลงเอาเข็มเคนมาลงถูกไหม
นี่ นะ นี่แล้วของภูริครับ นี่ของภูริ เมื่อกี้ที่น้องภูริต่ออยู่สำเร็จแล้วไหนมาดูอ้อดูหน่อยเด้ภูริครับ
ไม่ผสมร่าง
ไม่ผสมร่างไหนตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ผสมร่างเลย
นี่ที่ตัวภูริถือถือให้อ้อดูหน่อยครับ นี่ไงสำเร็จแล้วนะ ที่เมื่อกี้ต่อใช่ไหมภูริครับ
Yes.
นี่
อ๋อแล้วก็ใช้เสา siding ดิไม่ต้องลง
แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วดูสิสวยไหม
คุณว่าเสาต้นลาย B 1.1
น้องภูริกับน้องลาลาครับ
ไอ้นั่นเคนแปลว่าไอ้เคน
<laughs> ชอบเลย ชอบไหมครับน้องนาราครับ
แล้วนี่อะไรจะบอกว่าเคนที่มี
ชอบ
siding แล้วก็เคนที่มี siding จะมีสองลายถูกไหม
ชอบ <laughs> ต่อยากไหมลูก
ทำจาก
ทำยาก <laughs>
ก็คือถ้าไล่ลงมาคือลาย A
น้อ
A1 กับ A2
งภูริครับ
ใช่ไหมเข้าใจ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ไล่แนวดิ่งลงมา
อย่าห้อง
A1 กับ A2
ถ้าใครชอบ
A1 A2 ลาย 1.1
ช่วยกดไลค์ให้น้องนารักกับน้องภูริด้วยนะครับ
ใช่ก็เรา
ถูกไหม
<laughs> บ๊ายบายคร
จ้า
A1
ับ
A1 A1
เอา <laughs> นี่เอาเลโก้นินจามาเล่นตรงนี้นะครับ
มัน30 เซนใช่ไหม
นาระจะทำของภูริพังหรือเปล่าเนี่ย
ทำได้ที่ไหนล่ะ
ฮะ
ก็ใช่ไงก็ตอบใหม่ไงก็ถึงบอกว่าเวลาเมื่อมึงตอบตัวใหม่เนี่ยก็แปลว่าคุณจะ
ฮะ
ต่อ
บอกว่า
ดูภูริ
ยาก
เสาเคก็กลายเป็น
ชอบจริงๆนะครับเนี่ย
ก็โยนยากเหมือนกันเนี่ย
F1 ส่วนเสาไซดิ้งที่ลงมาใหม่เนี่ยที่มันหัก 30
ใครชอบแบบนี้บ้างคะ
สายแดงด้วย
เซนเนี่ยก็กลายเป็น F2 ก็แต่ก็
คอมเมนต์มาบอกน้องภูริกับน้องนาราบ้างนะคะ
นึกออกใช่ไหม เดี๋ยว เออ
นี่เลโก้นินจานี่
ก็ไปรู้มันไง
เลโก้นินจาของน้องนารากับน้องภูรินะคะ น้องนารากับน้องภูรินั่งประกอบกัน สวยไหมคะ?